คลิปนี้ก็ถ่ายวิดีโอไว้เป็นที่ระลึกในการทำบุญร่วมกันระหว่างพี่น้องบ้านบึงสานาหลวงทั้งเบิด หลังจากมีเหตุการณ์ มีการทุบหม่องไว้กระดูกอัฐิหรือว่าธาตุ มันปนกัน <laughs> ก็เลยจะมารวมกันทำบุญซักอนิจจาบังสุกุลหาผู้วายชนม์ ปู่ย่าตายาย ผู้ล้มหายตายจากไป ก็ให้บันดลบันดาลให้ลูกหลานบ้านเมืองให้อยู่ดีมีสุข ให้มีความสมัครสมานสามัคคีกัน ให้ร่ำรวยอยู่ดีมีสุข โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาก้ำกายไทบ้านไทเมือง ลูกเต้าเหล่าหลาน ผู้ใดก็อย่าเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ให้มาดลบันดาลให้เบิดหนี้เบิดสิน ให้ลูกหลานอยู่ดีมีสุข เจริญรุ่งเรือง จะได้ทำบุญไปฮอดไปเถิงไปหาต่อไป
เอานี่สิใส่นั่นนี่ล่ะในซองนี่
คันบ่มีเหตุการณ์แนวนี้ก็บ่ได้มีโอกาสได้มารวมกัน ต่างคนต่างไป
อาจารย์ นี่ล่ะ นี่บ่อนเพิ่นกินข้าวกินน้ำนี่ล่ะมา เอาหลังรถป้าเด้กะตา
พระวัดบ้านบึงสาก็ยังเหลือแต่เจ้าอาวาสองค์เดียว ลูกพระลูกวัดไปธุระเบิด เลยไปนิมนต์พระวัดป่าวิริยพลมา นิมนต์พระวัดป่าวิริยพลมาเพิ่มอีกสามองค์ เป็นห้าองค์พอดี ได้ทำบุญทำกุศล น้ำกินคือเอามาอยู่ในรถ บ่ได้เอาลงเนาะ มีอยู่เนาะ มีอยู่น้ำกิน มีน้ำกินน้ำอีหยังกัน มันรถหลายแท้ บ่ได้น้อยเด้อ ทางพุ้นก็ได้เนาะ เพื่อที่เป็นไปได้ เพื่อเอามารวมกันได้เจดีย์ใหญ่ คืออาจารย์เว้าน่ะก็ดีคัก ก็บ่มีปัญหาหยังต่อไป มันงามพร้อม อันนี้ละจักจั่งใด มันหกโพด แต่แนวใดก็ก่อนที่จะอันนั้นบันทึกภาพถ่ายภาพไว้นี่ แต่ก่อนมันเป็นจั่งซี้ละ <laughs> แต่ก่อนมันยายสระอยู่จั่งซี้ ถ่ายรูปถ่ายหยังเป็นประวัติไว้ บ่แม่นเฮาตัวเว้า เว้าซื่อๆ คันบ่ซั้นก็บ่มีอีหยังเป็นหลักฐาน คือกันกับสมัยคุมื้อนี่ แนวภาพ แนวถ่ายภาพน่ะมันหลายโพด แนวถ่ายภาพมันหลายโพด
ม่วนล่ะมื้อนี้หลายคนแท้
เออ นั่นแหละ หลายคนมันก็ม่วนแหละ น้อยคนมันก็บ่ม่วน จักของไผเป็นของไผล่ะ ขนาดแค่แตกกลุ่มเดียวก็จักกระดูกไผเป็นกระดูกไผ คือครูออมเว้าหั่นล่ะ ของเฮาคือกัน กระดูกตาหนูหรือกับกระดูกอีตุนางตุนแล้วแตกใส่กันแล้วจักกระดูกไผเป็นกระดูกไผนั่นก็ได้ นั่นแหละ บัดนี้ก็แยก ของอาจารย์น่ะธาตุเดียวนะ ของอาจารย์น่ะธาตุเดียว 10 กว่าคนได้ อาจารย์บ่ได้ให้แยกตั้งแต่ใดมาได้ ให้อยู่นำกัน เพราะว่ามันเป็นไหไผไหมันอยู่ดอก แต่ว่ามันแตก บัดนี้ว่าแตกสะใส่กันแล้วจักกระดูกไผเป็นกระดูกไผบาดนี้ หั่น สายสิญจน์ก็มาฮอดมาพร้อมพอดี หลังจากที่มาเคลียร์ปัญหากันอยู่ในวัดบ้าน ก็มาทำพิธี มาทำพิธีไอ้บังสุกุลหาบรรพบุรุษที่เพิ่นล้มหายตายจากไป ที่เป็นกระดูกเป็นอัฐิอยู่นี่ล่ะ ก็เลยมาทำบังสุกุลหาญาติพี่น้อง ก็คงจะหลังจากนี้ก็คงจะได้เจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการที่จะรื้อจะถอนไปก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เพราะว่าตายมานี่เป็นร้อยๆ ปีแล้วเนาะ สิเฮ็ดมื้อหนึ่งมื้อเดียวแล้วมันเป็นไปบ่ได้ดอก ธาตุที่มันตั้งอยู่มันนี่ก็ 80 90 ปีแล้วก็มีบางธาตุ เอาสิมาฮื้อเอาเฮ็ดมื้อเดียวแล้วมันเป็นไปบ่ได้ ต้องค่อยเฮ็ดไป จักหน่อยมันก็เป็นไปเองดอก เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย นั่นพระวัดป่าวิริยพลมาพอดี พระวัดป่าวิริยพลมาพอดี